ไปดูแนวคิดเจ๋งๆของวิทยาลัยเทคนิคอ่างทองนะคะ ล่าสุดค่ะได้ประดิษฐ์แล้วก็คิดค้นเครื่องกรอกทราย สู้ภัยน้ำท่วมนะคะ นับว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมดีๆ ที่ตอบโจทย์เรื่องความรวดเร็วและประหยัดแรงงานค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมนี่เลยเห็นไหมคะ นี่คือนวัตกรรมเครื่องกรอกทรายสู้ภัยน้ำท่วมค่ะ เป็นผลงานการคิดและประดิษฐ์โดยน้องๆจากวิทยาลัยเทคนิคอ่างทองค่ะ ที่ได้คิดขึ้นเพื่อทุ่นแรง และเพิ่มความรวดเร็วในการกรอกทรายลงถุงค่ะ เราไปเจอนายสมนึกพุ่มขุนนะคะเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคอ่างทองค่ะ พร้อมด้วยตัวแทนนักเรียนนักศึกษา ก็ได้นำมามอบให้กับเทศบาลเมืองอ่างทองเครื่องกรอกทรายที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ มีลักษณะเป็นรางสายพานแบบนี้เลย หน้ากว้างประมาณ หกสิบ เซนติเมตร ยาวประมาณ สาม เมตรนะคะ ก็ใช้มอเตอร์นี่แหละค่ะ เป็นตัวช่วยในการขับเคลื่อน ซึ่งก็จะต้องใช้แรงคนในการตักทรายขึ้นมาบนสายพานผ้าใบ จากนั้นมอเตอร์นะคะ ก็จะพาทรายเลื่อนขึ้นมายังจุดบรรจุถุงทรายโดยจะมีคนนำถุงปุ๋ยมารอง รอรับทรายจนเต็ม แล้วก็ผูกปากถุงอย่างนี้เป็นต้น เสร็จการบรรจุกระสอบทรายด้วยขั้นตอนนี้ค่ะ นายเตือนใจทรงไตรนะคะ เป็นนายกเทศมนตรีเมืองอ่างทองนี่แหละค่ะ ท่านก็บอกว่า ทางเทศบาลนะคะ ต้องใช้กระสอบทรายในการวางแนวป้องกันจำนวนมากเลยนะคะ เพื่อความแข็งแรงของกำแพง แล้วก็เสริมตามจุดเสี่ยงโดยรอบโดยนายเตือนใจบอกด้วยนะคะ ว่าก็เพื่อป้องกันย่านการค้าชุมชนสถานที่ราชการวัดโรงเรียนนะคะ แล้วก็ต้องใช้ทรายปริมาณมาก โดยตั้งจุดกรอกทรายไว้ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ ซึ่งจุดนี้ค่ะทางวิทยาลัยเทคนิคอ่างทองค่ะ ก็ได้นำเครื่องกรอกทราย พร้อมนักเรียนนักศึกษานี่นะคะ ก็มาช่วยกันนะคะทำให้กรอกทรายได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนับว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมดีๆ แล้วก็เป็นฝีมือของคนไทยที่น่าชื่นชมนะคะ เพราะว่าตอบโจทย์ในเรื่องของความรวดเร็วประหยัดแรงงาน สู้วิกฤตน้ำท่วมได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ